จินตนาการภาพการผจญภัยในเส้นทางออฟโรดที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และความตื่นเต้น นี่คือสิ่งที่รถ SUV ออฟโรดขนาดกระทัดรัดอย่าง Mahindra Thar มอบให้คุณ แต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดทั้งหมด มาดูกันว่าทำไมรถคันนี้ถึงกลายเป็นคู่แข่ง ที่น่าสนใจของ Suzuki Jimny ในตลาดอินเดียและราคาที่น่าสนใจตั้งแต่ 364,000 ถึง 735,000 บาท จะทำให้คุณคิดถึงการขับขี่แบบไหนบ้าง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไป Mahindra Thar 2025 ไม่ใช่แค่รถออฟโรดธรรมดาแต่เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการผจญภัยจริง ๆ โดยมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ประตูและ 4 ประตูเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางสั้นๆ หรือการออกทริปครอบครัวแต่ที่นี่คือที่ที่มันเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ที่หลากหลายรวมถึงเครื่องยนต์เบนซิน M-Stallion 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลัง 150 แรงม้า และเครื่องยนต์ดีเซล M6 2.2 ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลัง 130 แรงม้า ทำให้รถคันนี้พร้อมสำหรับทุกเส้นทาง ตอนนี้มาดูราคาในอินเดียกัน EX Showroom ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับผู้ที่สนใจนำเข้าหรือซื้อในตลาดโลก ช่วงราคาทั้งหมดของ Thar จะอยู่ระหว่าง 9.99 แสน 20.12 แสนรูปีหรือประมาณ 364,000 735,000 บาท โดยแบ่งออกเป็นรุ่นต่างๆ ดังนี้ ดีเซล 1.5 ลิตร เป็นพอ 1.5 WDMT เศร้าราคาเดิม 9.99 แสน 364,000 บาท เครื่องยนต์ดีเซล ขนาด 1.5 ลิตรที่ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยเกียร์ธรรมดาเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป และช่วยประหยัดน้ำมันมากที่สุดในกลุ่มนี้ เหมือนกับการเลือกเพื่อนที่เชื่อถือได้สำหรับการเดินทางประจำวันโดยไม่เปลืองมากเกินไป เบนซิน 2.0 ลิตร M-Stallion เทอร์โบเซลราคาเดิม 16.25 แสน รุ่น S42 594,000 บาท ขุมพลังเบนซินเทอร์ที่แรงที่สุด ในกลุ่มนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบขับทางไกล และต้องการอัตราเร่งที่ดีเช่น การออกเดินทางไกลๆที่ต้องการความเร็วและความมั่นใจในการขับ ดีเซล 2.2 ลิตร M6 44 S เซลราคาเดิม 20.1 2 แสน 735,000 บาท รุ่นนี้คือท็อปสุด ในตระกูล Thar มาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อเกียร์อัตโนมัติ และฟีเจอร์ออฟโรดครบชุดเหมือนกับการมีเครื่องมือทุกอย่าง พร้อมสำหรับการผจญภัยที่ยากที่สุด แต่ที่นี่คือที่ที่มันเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ของ Mahindra Thar มีหลายตัวเลือก เพื่อให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณมาดูรายละเอียดกัน เครื่องยนต์เบนซิน M-Stallion 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลัง 150 แรงม้าแรงบิด 300 นิวตันเมตร มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด รวมถึงระบบขับเคลื่อน 2WD และ 4WD ซึ่งหมายถึงคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามเส้นทางเช่นใช้ 2WD สำหรับถนนปกติเพื่อประหยัดน้ำมัน หรือสลับไป 4WD เมื่อเจอทางลำบาก เครื่องยนต์ดีเซล M6 2.2 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลัง 130 แรงม้าแรงบิด 300 นิวตันเมตร เช่นกันมีตัวเลือกเกียร์และระบบขับเคลื่อนเหมือนกันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความทนทานและประหยัดน้ำมันในระยะยาว ดีเซล D117C ออเดอร์ขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลัง 117 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และระบบขับเคลื่อน 2WD หรือ CWD ซึ่งเป็นตัวเลือกที่สมดุลสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการความง่ายในการใช้งาน ตอนนี้มาดูขนาดตัวถังเพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจน ขึ้น Mahindra Thar 2024 แบบ 2 ประตูมีขนาดดังนี้ ความยาว 3,985 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,855 มิลลิเมตร ความสูง 1,890 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,450 มิลลิเมตร และระยะห่างจากพื้นดิน 226 มิลลิเมตร ซึ่งทำให้มันกระทัดรัด และคล่องตัวเหมือนกับรถที่ออกแบบมาเพื่อการผจญภัยในพื้นที่จำกัด ในขณะที่แบบ 4 ประตูจะใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ความยาว 4,300 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,855 มิลลิเมตร ความสูง 1,890 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,765 มิลลิเมตร และระยะห่างจากพื้นดิน 226 มิลลิเมตร เหมือนกันเพื่อรองรับผู้โดยสารเพิ่มเติม และสัมภาระมากขึ้น น้ำหนักของรถก็สำคัญสำหรับการควบคุม และประสิทธิภาพ แบบ 2 ประตูหนัก 1,275 กิโลกรัม และแบบ 4 ประตูหนัก 1,385 กิโลกรัม ซึ่งช่วยให้รถมั่นคงบนเส้นทางออฟโรด ช่วงล่างของ Mahindra Thar 2024 ใช้ระบบอิสระแบบ double wishbone ที่ด้านหน้า พร้อมคอยล์สปริง และโช้คอัพเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและควบคุมได้ดีและด้านหลังใช้มัลติลิงก์พร้อมอุปกรณ์เดียวกันเหมือนกับการมีฐานรองรับที่แข็งแรงสำหรับทุกสภาพถนน การออกแบบภายนอกนั้นโดดเด่น และพร้อมใช้งาน กระจังหน้าแบบปิดพร้อมไฟหน้าเลดกันชนเหล็กหนา พร้อมไฟตัดหมอกหลังคาผ้าใบแบบเปิดประทุนได้เพื่อสัมผัสธรรมชาติไฟท้ายแบบเลดยางอะไหล่ติดตั้งด้านหลังล้อออฟโรดขนาด 16 นิ้ว พร้อมยาง BF Goodrich ที่ทนทานต่อการขับในเส้นทางลำบากเหมือนกับการเตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยทุกครั้ง ภายในห้องโดยสารก็เน้นความทนทานและใช้งานง่าย เบาะนั่งผ้าแบบกันน้ำที่ถอดซักได้แผงคอนโซลเรียบง่ายพวงมาลัย 3 ก้านระบบปรับอากาศแบบเมนยูหน้าจอสัมผัส 7 นิ้วรองรับบลูทูธ USB Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อความสะดวกในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเหมือนกับการมีเพื่อนร่วมทางที่พร้อมช่วยเหลือเสมอ แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจไม่รู้ Mahindra Thar 2024 มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เพื่อให้คุณมั่นใจในการขับขี่ระบบ Active รวมถึง ABS ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก EBD การกระจายแรงเบรกอิเล็กทรอนิกส์ ESC ควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ HAC ช่วยขึ้นเนิน HEC ช่วยลงเนิน และ TPMS ตรวจสอบแรงดันยาง ซึ่งช่วยป้องกันอุบัติเหตุในเส้นทางยากๆ ระบบ Passive ก็ไม่น้อยหน้า ถุงลมนิรภัยด้านหน้า 2 ใบเข็มขัดนิรภัย 3 จุดทุกที่นั่งโครงสร้างตัวถังแบบ Tremor แท่งเหล็กเสริมประตูและกลอนประตูล็อกอัตโนมัติ เมื่อรถวิ่งเพื่อความปลอดภัยสูงสุด และนี่คือที่ที่มันเริ่มน่าสนใจยิ่งขึ้น และได้รับการทดสอบการชนจาก Global NCAP และได้คะแนน 4 ดาว ซึ่งแสดงถึงความมั่นใจในด้านความปลอดภัย แต่บางคนอาจโต้แย้งว่าคะแนนนี้เพียงพอหรือไม่สำหรับรถออฟโรดที่มักเจอเส้นทางอันตราย คุณคิดอย่างไร ในที่สุดแล้ว Mahindra Thar คือรถที่ผสมผสานระหว่างความสนุกในการขับและความปลอดภัย แต่ที่นี่คือที่ที่มันอาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง ในขณะที่บางคนชื่นชอบความเรียบง่าย และความทนทานบางคนอาจมองว่ามันแพงไปสำหรับฟีเจอร์ที่ได้หรือแม้แต่การเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Jimny ที่อาจมีราคาถูกลงแต่ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการลงทุนในรถออฟโรดแบบนี้คุ้มค่าหรือเปล่า และถ้าคุณเป็นผู้ที่ชอบผจญภัย คุณจะเลือก Thar หรือ Jimny ทำไม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เพื่อเริ่มการสนทนาที่น่าสนใจ กันเถอะ